เรามาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวลีเด็ดสะเก็ดงานสัมมนานะครับสำหรับวลีเด็ดในคลิปนี้นะครับผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับของสตีเฟนโคเวนะครับมันมีวลีเด็ดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเราเองนะครับวลีเด็ดนั้นก็คือ ก่อนที่คุณจะเริ่มไต่บันไดแห่งความสำเร็จ จงแน่ใจว่าบันไดนั้นพาดอยู่บนตึกที่ถูกต้องนะครับไอ้ตรงตึกที่ถูกต้องเนี่ยนะครับมันเปรียบเสมือนว่าอยู่กับองค์กรที่ถูกต้ององค์กรหรืองานที่เหมาะกับตัวคุณนะครับองค์กรที่มั่นคงงานที่เหมาะกับตัวเรานะครับหรือถ้าเกิดเปรียบเป็นเรื่องของการทำงานนะครับการที่ทำงานต่างๆเนี่ยมันต้องสร้างเป้าหมายเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ตรงตึกเนี่ยครับมันก็อาจจะหมายถึงเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับและตัวเราสามารถที่จะก้าวไปถึงให้ได้นะครับนั่นคือเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องจบลงแค่นี้แต่อย่าลืมนะครับในคลิปหน้านะครับวลีเด็ดสะเก็ดงานสัมมนาของเราจะเป็นวลีว่าอะไรโปรดติดตามครับผม